สวัสดีค่ะ ได้เวลาขำยามบ่ายแจกกระจายกับนีน่าแล้วก็เก็บตกกันเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้คุณผู้ชมคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยพิธีนาคที่น้ำหนักตัวของพ่อนาคได้ช่วยอะไรเขาไว้ได้บางอย่างต้องชมค่ะ
ตาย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 นี่กะจะให้พ่อนาคแอดมิดก่อนจะได้บวชใช่ไหมคะเนี่ยนี่เขาแห่นาคแบบม้าแห่ตามประเพณีของชาวบ้านดงประโดกกรมธรรม์ที่ต้องเขย่ากันขนาดนี้เชื่อกันว่าเหมือนมีมารมาผจญนาคจะต้องเอาชนะมารให้ได้ค่ะ งานนี้นาคสายแข็งพกน้ำหนักมาเกินร้อยค่ะคุณขาม้าขยโยกเขย่าให้ตายก็ไม่ล่นจ้า
โอ้โห พ่อนาคน้ำหนักเยอะจนเขย่าเราไม่สะเทือนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะร้อนๆอย่างนี้ไปทานน้ำมะพร้าวอ่อนกันดีกว่าแต่พ่อค้าหนุ่มตัวน้อยคนนี้เขามีวิธีปอกที่ไม่เหมือนใครทานได้ทั้งลูกเลย
มะพร้าวเย็นๆไหมจ๊ะน้องเซฟเด็กปากช่องป.5 มาเปิดท้ายขายกับพี่สาวช่วงปิดเทอมจ้าปอกกันเองขายกันเองธรรมดาขาย25แต่ถ้าเฉาะล่อนจ้อน <laughs> ไม่มีกะโหลกกะลาเหลือแต่เนื้อกับน้ำจังซี่โอ้ยลูกละ40 บาทเด้อค่ะเด้อที่น้องเซฟขายแพงเพราะมันบ่ได้ปอกง่ายเด้อค่ะเด้อบ่ใช่น้องเซฟบ่ใช่ปอกขั้นเทพจังซี่เฮ็ดบ่ได้เด้อ
โอ้ปอกเก่งจริงเลยพี่น่าขอนับถือเลยนะคะไปท้ายวันนี้กันด้วยเรื่องราวดีๆจากพี่จุ๋มปอยเด้งของเราเช่นเคยวันนี้คุณผู้ชมคะพี่จุ๋มของเรายังอร่อยอยู่กับข้าวโพดอนุรักษ์เพลงฉ่อยงานนี้มีอะไรมาโชว์อีกไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นายชอยวัย40เป็นคนชลบุรีแต่มาขายข้าวโพดคั่วที่อุดรเด้อ <laughs> พอขายบ่ออกก็เกิดไอเดียร้องเพลงฉ่อยเดินขายเด้อวันนี้ร้องลูกทุ่งขอบคุณร้านข้าวต้มเพิ่มพูนที่ให้ขายในร้านเด้อครับเด้อ
ขอกราบ
ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากเฮีย
รักเมียที่ฉันไม่กลัวเมียแต่ถามหน่อยสิครับผมจะกลัวใคร ก็เมียฉันที่มันสั่งมาแล้วแถมยังบอกว่าขายไม่ได้มึงตาย
โอ้ร้องเก่งแล้วยังมีอารมณ์ขันอีกด้วยนะคะมาดูคำถามของเราดีกว่าคุณผู้ชมคะเห็นข่าวแรกเขาเขย่าพ่อนาคแบบเบาๆเราก็เลยนำนะคะเรื่องราวจากเรื่องแรกนั่นแหละค่ะมาเป็นคำถามของเราถามเลยนะคะว่าประเพณีแห่นาคโหดที่เมืองไทยของเราต้นตำรับอยู่ที่หมู่บ้านอะไรตำบลอำเภอและจังหวัดอะไรวันนี้หมดเวลาของนีน่าแล้วก็เก็บตกแล้วกลับมาพบกันใหม่เร็วๆนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปลา
มันก็แจ๋วนะสิ
มีทองใหญ่ทโซ
เขาก็แจ๋วนะสิ
มีรถหรูไว้โชว์
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
ก็แจ๋วนะสิ
Kebtok จบแล้วค่ะ
มีบ้าน